เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับ คลิปนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับ รวมเลขพี่ต่ายนะครับ เลขล็อกวงใน เลขหลวงตาครับ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านนะครับ มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ วันนี้วันที่ 1 สิงหาครับผมเนาะ เช้าวันเลขออกครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าแล้วครับผมเนาะเที่ยงกว่าแล้วนะครับผมเนาะจะลงคลิปให้ FC ทางช่องครับพี่ต่ายเพิ่งส่งมาให้ครับผมเนาะ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ แต่ว่าเลขที่ว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ เลขวิ่งหลวงตานะครับพี่ต่ายอย่าว่าผมเด้อครับผมเนาะ พอดีผมอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะพอดีผมมี FC ครับผมเนาะเพิ่นได้เลขมาจากพี่ต่ายครับผมเนาะเลขวิ่งหลวงตานะครับ นำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ พี่ต่ายอย่าว่าผมนะครับ <laughs> ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ มาฟังเสียงก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว
91 ล่างเม็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
9ใช่ไหมครับผม
พี่ต่ายเขาส่งมาให้เขาว่าเลขมันเป็นเลข9
อ๋อเลข9ใช่ไหม
พี่ไม่ได้โทรหาพี่ต่ายเหรอ
ไม่บอกผมไง <laughs> ก็เขามาลงคลิปไงครับ
นี่ครับ
อ๋อ
เขา
เลข9ครับเขาส่งในไลน์เลข9ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับผมพี่ครับ
ครับ9ตัวเดียวเหมือนคราวที่แล้วที่ให้เลข2อ่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับโอเค
นี่ครับผมเนาะ พอดีผมมี FC ครับผมเนาะ เพิ่นว่าพี่ต่ายส่งให้เพิ่นทางไลน์ครับผมเนาะ9เม็ดเดียวนะครับ เลขหลวงตานะครับ เลขหลวงตา FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขล็อกวงในก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เลขล็อกวงในครับ บนนะครับผมเนาะให้3มาครับ3 4 3 3 4 4 3 4 5ครับ ล่างครับ3 6นะครับ ล่างครับ3 6นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ แล้วก็ครับผมเนาะ เลขวิ่งหลวงตาครับ เลขวิ่งหลวงตา เลขวิ่งหลวงตานะครับ9เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งหลวงตาครับ นี่ครับ เลขวิ่งหลวงตาครับ9เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็เลขที่ว่าบ้านผมครับเนาะตอนนี้บ้านผมเลขตัวนี้ดังมากครับผมเนาะเลขวัดบ้านครับ วัดประจำหมู่บ้านผมนะครับ ถูกมาแล้ว2งวดติดต่อกันครับงวดที่แล้วนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างครับ24กับ26ครับผมงวดก่อนครับก็91นะครับงวดนี้ ปูพันไหมาครับผมเนาะ อยู่วัดบ้านครับไหมาเม็ดเดียวครับ174นะครับให้ FC ทางช่องตัดเลนเอาครับผมเนาะ174นะครับ174 มาครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมมาดูวิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายก่อนดีกว่าครับ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายอลับแลนะครับ พอดีพี่ต่ายส่งมาให้ครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านนะครับวิ่งล่างเงินล้าน เลขหลวงตาได้9ครับผมเนาะแล้วก็ เลขล็อกวงในนะครับตามนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ดูในไลน์สิ เลขพี่ต่าย เลขพี่ต่าย วิ่งล่างเงินล้านนะครับวิ่งล่างเงินล้านนะครับ ให้9มาครับนี่ครับ มือเศร้านี่ผมถามเลขหลวงตาพี่ต่ายบอกครับผมเนาะแต่ว่ามี FC ใจดีครับผมเนาะเพิ่นโทรมาบอกครับนี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านครับผมเนาะให้9ครับ93แล้วก็94นะครับ เน้น93ครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ วันนี้วันเลขออกครับ พี่ต่ายอลับแลครับ พี่ต่ายอลับแลครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ วิ่งล่างเงินล้านครับ ดูสิ ได้9ครับ93 94ครับ เน้นที่93นะครับ เน้นที่93นะครับ ลงวันที่1สิงหาครับ นี่ครับ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายอลับแลนะครับผมเนาะ นี่ครับผม วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ของพี่ต่ายอลับแล มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านตรงกันกับเลขหลวงตานะครับเลขหลวงตาก็ให้มา9นะครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอ.ลับแลนะครับ วันนี้วันเลขออกครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผม ตอนนี้นี่ครับผมเนาะ 5 โมง 34 ครับผมเนาะ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ลงคลิปประมาณเที่ยงครับผมเนาะ เพราะว่าผมต้องตัดต่อแล้วก็โหลดคลิปครับผม ช้าหน่อยนึงครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ รอก่อนครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม วันนี้วันเลขออกครับ FC ทางช่องครับผมเนาะ อย่าลืมนะครับ เลขวัดบ้านผมนะครับ นี่ครับ ให้เขามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับ 174 เม็ดเดียวนะครับ ตัดเล่นสองตัวนะครับผมเนาะ พอดีปู่เพิ่นมาจำพรรษาอยู่ครับผมเนาะ มาจากบ้านอื่นครับผม เพิ่นให้แม่ออกถูกมาแล้วสองงวดติดต่อกันครับ <coughs> กับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูออมสินดิ เลขออมสินออกตัวไหนเอ่ย ดูก่อนสิ เลขออมสิน นี่ครับผมเนาะ เลขออมสินครับ ออกบนครับ 383 ล่างออก 81 นะครับ กับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ